แจ้งความร้องทุกข์ยังไงให้ถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดไม่แพ้คดีง่ายๆเพราะคดีขาดอายุความหรือไม่มีอำนาจฟ้องวันนี้ผมจะมาอธิบายห้าขั้นตอนในการแจ้งความให้ถูกต้องตามกฎหมายให้เพื่อนๆรับฟังกันแบบเข้าใจง่ายๆครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมทนายเพชรจากช่อง srisunglaw นะครับในคดีความผิดส่วนตัวอันยอมความได้เช่นคดีฉ้อโกงคดียักยอกคดีหมิ่นประมาทคดีความผิดตามพรบเช็คเนี่ยการแจ้งความร้องทุกข์ให้ถูกต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะถ้าเกิดแจ้งความร้องทุกข์ไม่ถูกต้องตามที่กฎหมายเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจสอบสวนพนักงานอัยการไม่มีอำนาจฟ้องคดีและยิ่งไปกว่านั้นอายุความก็จะขาดด้วยยกตัวอย่างเช่นหากมีการแจ้งความร้องทุกข์โดยไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยต่อให้พนักงานสอบสวนสอบสวนแบบผิดๆอัยการยื่นฟ้องโดยไม่กลั่นกรองไปถึงศาลศาลก็ต้องยกฟ้องทั้งนี้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสองศูนย์ประกอบมาตราหนึ่งสองหนึ่งหรือถ้าเกิดแจ้งความร้องทุกข์ไว้แล้วถึงแม้จะแจ้งภายในอายุความแต่การแจ้งนั้นเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมายภายหลังเอาคดีไปยื่นฟ้องเองเกินกว่าสามเดือนคดีนั้นก็ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบหกยกเว้นแต่ว่าแจ้งความไว้แล้วแล้วไปฟ้องภายในไม่เกินสามเดือนนับแต่วันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิดดังนั้นจะเห็นได้ว่าการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยเป็นเรื่องที่มันสำคัญมากๆไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายผู้เสียหายที่จะต้องดูให้ดีๆหากคุณจะแจ้งความหรือหากคุณเป็นฝ่ายจำเลยคุณก็ต้องเข้าใจเรื่องการแจ้งความที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณจะได้สามารถเอามาหยิบยกเป็นประเด็นในการต่อสู้คดีได้แล้วการแจ้งความที่ถูกต้องตามกฎหมายมันต้องทำยังไงวันนี้ผมรวบรวมเอาหลักการแจ้งความที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับทั้งจากตำราความเห็นทางกฎหมายของปรมาจารย์ในประเทศไทยทุกท่านที่ผมหาได้ประกอบกับคำพิพากษาของศาลฎีกาผมกลั่นกรองออกมาเป็นห้าข้อมีอะไรบ้างไปตามรับชมกันข้อแรกเลยนะครับการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยคนที่มีอำนาจแจ้งความจะต้องเป็นผู้เสียหายตามที่กฎหมายกำหนดผู้เสียหายคือใครนะครับผู้เสียหายคือบุคคลที่ได้รับความเสียหายจากการกระทำความผิดนั้นๆอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้จะเป็นนิติบุคคลก็ได้ซึ่งในความผิดแต่ละฐานเนี่ยมันก็จะมีการวางหลักไว้ว่าใครบ้างเป็นผู้เสียหายอย่างความผิดฐานยักยอกแบบเนี้ยแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นผู้แค่เช่าซื้อรถมาเรายังไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่เรามีสิทธิ์ครอบครองมีหน้าที่ต้องคืนรถให้กับเจ้าของแบบนี้เราก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายได้หรือการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยเด็กนะครับอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายที่มีอำนาจแจ้งความร้องทุกข์ได้ไม่จำเป็นจะต้องไปขอความยินยอมจากคุณพ่อคุณแม่หรือให้คุณพ่อคุณแม่มาแจ้งความให้หรือกรณีที่เป็นบริษัทเนี่ยนะครับกรรมการผู้มีอำนาจลงลายมือชื่อประทับตาก็แจ้งความได้แต่ว่าผู้ถือหุ้นแจ้งความไม่ได้แบบเนี้ยมันจะต้องดูให้ดีๆว่าใครเป็นผู้เสียหายที่มีอำนาจแจ้งความไม่ใช่นึกว่ามีความผิดเกิดขึ้นเอาหลับหูหลับตาเอาใครไปแจ้งไม่ศึกษาข้อกฎหมายให้ดีว่าใครเป็นผู้เสียหายอันนี้คือข้อที่ควรจะต้องระมัดระวังข้อแรกนะครับทั้งนี้ตามปวิอาญามาตราสองอนุมาตราสี่ซึ่งในหนึ่งคดีเนี่ยผู้เสียหายอาจจะมีหลายคนก็ได้นะครับผู้เสียหายคนหนึ่งอาจจะไม่ติดใจแจ้งความอีกคนนึงก็สามารถไปแจ้งความได้หรือถ้าเกิดผู้เสียหายไม่สามารถที่จะไปแจ้งความด้วยตนเองได้เนี่ยก็สามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปแจ้งความได้นะแต่หนังสือมอบอำนาจเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีต้องเขียนหนังสือมอบอำนาจในการแจ้งความดำเนินดำเนินคดีเนี่ยให้มันถูกต้องเช่นใครเป็นผู้มอบมอบให้ใครพฤติการกระทำความผิดที่จะให้ไปแจ้งเป็นอะไรเป็นข้อหาอะไรบ้างที่จะไปให้ไปแจ้งความแจ้งความดำเนินคดีมีบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นใครบ้างก็ต้องระบุให้ชัดเจนอย่างกรณีเอาตัวบริษัทไปแจ้งความเนี่ยก็ต้องให้ลงลายมือชื่อประทับตาในหนังสือมอบอำนาจให้ถูกต้องและสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการเป็นผู้เสียหายที่มีอำนาจแจ้งความได้จะต้องเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย ซึ่งคือหมายความว่าผู้เสียหายที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไม่ได้ไปก่อให้เกิดการกระทำความผิดไม่ใช่ไปด่าเขาก่อนโดนเขาด่ากลับมาแบบนี้นะครับไปทำร้ายเขาก่อนแล้วโดนเขาทำร้ายกลับมาซึ่งผู้เสียหายโดยนิตินัยคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมาทำคลิปอธิบายโดยละเอียดอีกทีหนึ่งเงื่อนไขข้อที่สองในการแจ้งความนะครับคุณเป็นผู้เสียหายแล้วคุณก็ต้องไปแจ้งความร้องทุกข์คนที่มีอำนาจรับคำร้องทุกข์ซึ่งอันเนี้ยนะครับคนที่มีอำนาจรับคำร้องทุกข์ส่วนใหญ่แล้วก็คือพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองซึ่งการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยตามหลักกฎหมายตามแนวทฤษฎีแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปร้องทุกข์ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็ได้พื้นที่ที่เกิดเหตุจะอยู่เชียงใหม่แต่ตอนนั้นคุณอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตคุณก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจที่ภูเก็ตได้ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจรับคำร้องทุกข์ตามกฎหมายซึ่งโดยกระบวนการเขาก็จะมีอำนาจส่งสำนวนเนี่ยไปให้พนักงานสอบสวนพื้นที่ดำเนินการสอบสวนต่อไปแต่จริงๆแล้วนะครับถึงแม้ว่าโดยทฤษฎีแล้วเนี่ยจะสามารถแจ้งความร้องทุกข์ที่ไหนก็ได้แต่เอาจริงๆคุณควรจะไปแจ้งความพื้นที่เกิดเหตุมากกว่าเพราะว่าเขาจะได้สะดวกในการทำงานในการสอบสวนไม่ว่าคุณจะไปแจ้งกับพนักงานสอบสวนคนไหนคนเขาจะเข้าเวรวันนั้นหรือไม่ถ้าเกิดแจ้งความกับพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองอนุมาตราหกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการแจ้งความที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วต่อมานะครับข้อที่สามคือการร้องทุกข์เนี่ยต้องร้องทุกข์ตามแบบที่กฎหมายกำหนดกฎหมายกำหนดแบบในการร้องทุกข์ไว้ยังไงก็ต้องไปดูประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสองสามที่ผมเอาขึ้นให้ดูกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสามเนี่ยกำหนดแบบในการร้องทุกข์ไว้ห้าประการนะครับหนึ่งคือการร้องทุกข์ต้องระบุชื่อผู้ร้องทุกข์จะทำมาเป็นบัตรสนเท่ไม่ได้นะครับการร้องทุกข์คุณจะต้องระบุชื่อระบุนามสกุลเลยว่าคุณเป็นใครข้อที่สองคือลักษณะการกระทำความผิดเป็นยังไงสาเหตุที่มาที่ไปลักษณะเหตุก่อนที่จะมากระทำความผิดขณะกระทำความผิดภายหลังกระทำความผิดพฤติการต่างๆนะครับเขาใช้อาวุธอะไรเขาด่าเรายังไงนะครับมีคนที่รู้เห็นมีพยานที่เกี่ยวข้องยังไงบ้างข้อสี่คือความเสียหายที่ได้รับเราเสียหายแบบไหนยังไงก็ต้องบรรยายไปชัดเจนข้อที่ห้าคือชื่อหรือรูปพรรณสันฐานของผู้กระทำความผิดอันนี้คือหลักในการแจ้งความร้องทุกข์ต้องทำให้ถูกต้องห้าอย่างตามแบบที่กฎหมายกำหนดถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกต้องนะครับก็อาจจะถือว่าไม่เป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมายเรามาดูเรื่องการระบุชื่อกันกฎหมายบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าผู้ต้องหาคือใครคุณต้องระบุชื่อนามสกุลเขาถ้าผู้ต้องหามีหลายคนคุณจะแจ้งความดำเนินคดีกับใครคุณรู้ชื่อทุกคนคุณก็ต้องระบุชื่อทุกคนถ้าคุณไม่ระบุชื่อในการแจ้งความไม่ระบุชื่อในหนังสือมอบอำนาจก็อาจจะถือได้ว่าคุณเนี่ยนะครับไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์คนอื่นๆยกเว้นแต่ว่ากรณีคุณไม่รู้ชื่อถ้าคุณไม่รู้ชื่อจะแจ้งความได้ไหมแน่นอนในหลายๆกรณีเราไม่รู้ชื่อผู้กระทำความผิดรู้แต่ชื่อเล่นนะครับเห็นแต่รูปเห็นแต่หน้ามันนะครับอาจจะจำหน้าได้แต่ไม่รู้ชื่อถามว่าแจ้งความได้ไหมแจ้งความได้นะครับแต่ต้องระบุรูปพรรณสันฐานรายละเอียดพฤติการการกระทำความผิดให้ชัดเจนและภายหลังถ้ารู้ชื่อแล้วเราก็สามารถไปแจ้งชื่อเพิ่มเติมหรือความจริงแล้วมันก็เป็นหน้าที่ของตำรวจเนี่ยสืบหาตัวผู้กระทำความผิดต่อไปแต่เราต้องแจ้งรายละเอียดรูปพรรณสันฐานรวมถึงรายละเอียดการกระทำความผิดให้ชัดเจนส่วนอีกกรณีหนึ่งคือตอนที่เราแจ้งความไว้เนี่ยเราอาจจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดคนหนึ่งแต่ภายหลังเนี่ยเรามารู้เพิ่มว่า มีในขอในคอในงอเนี่ยมามีส่วนร่วมกระทำความผิดได้ถ้าเรารู้ทีหลังก็ต้องไล่ระบุบุคคลอื่นที่เรารู้ทีหลังตามเข้าไปด้วยซึ่งการแจ้งความเนี่ยนะครับเขาบอกให้ระบุลักษณะและพฤติการแต่ไม่จำเป็นต้องแจ้งข้อหาก็ได้นะครับเพราะว่าไอ้ความผิดจะเป็นความผิดข้อหาไหนเนี่ยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการที่วินิจฉัยตามรายละเอียดลักษณะพฤติการที่คุณแจ้งอยู่แล้วนะครับส่วนข้อหาเนี่ยเราจะปรับผิดหรือเราไม่ได้ระบุข้อหาเราไม่มีความรู้ทางกฎหมายก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่สี่นะครับที่เป็นเงื่อนไขในการแจ้งความคือต้องร้องทุกข์โดยมีเจตนาให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษข้อนี้นะครับถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยต่อให้การร้องทุกข์เนี่ยคุณจะทำถูกต้องตามแบบตามข้อสามมีห้าอย่างครบถ้วนอย่างที่ผมบอกแต่ถ้าเกิดสุดท้ายคุณขมวดท้ายว่าคุณไม่ได้มีเจตนาให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษไม่มีการระบุอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่คุณมาแจ้งทั้งหมดเนี่ยนะครับมีเจตนาให้ผู้กระทำความผิดได้ได้รับโทษการแจ้งความของคุณก็ไม่ถือว่าเป็นการร้องทุกข์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสองอนุมาตราเจ็ดนะครับเมื่อไม่เป็นคำร้องทุกข์แล้วพนักงานสอบสวนก็ไม่มีอำนาจสอบสวนนะครับอย่างที่ผมพูดถึงไปคดีมันก็ยังขาดอายุความได้อยู่ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยเราระบุทุกอย่างครบถ้วนแล้วอย่าลืมระบุถ้อยคำที่สำคัญว่าสาเหตุที่เรามาแจ้งเนี่ยเราประสงค์ให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินคดีเอาผิดกับผู้ต้องหาไม่ให้แจ้งไว้เฉยๆนะครับหลายๆครั้งเนี่ยไปแจ้งไว้บอกว่าบรรยายพฤติการการทำความผิดครบถ้วนเลยแต่บอกว่ามาแจ้งไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวไปคุยกันเองก่อนเดี๋ยวไปเจรจาไกล่เกลี่ยกันอีกทีนึงหรือที่พบบ่อยเลยนะครับบอกว่าแจ้งไว้เพื่อไม่ให้คดีขาดอายุความแต่ดันไม่เขียนว่าแจ้งไว้เพื่อให้ตำรวจสอบสวนหรือให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษหรืออีกอย่างหนึ่งคือบอกว่าแจ้งไว้แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปฟ้องคดีเองแบบนี้ขาดอายุความไหมขาดนะครับแจ้งไว้เนี่ยแล้วบอกว่าไม่ให้พนักงานสอบสวนทำอะไรบอกว่าจะไปฟ้องคดีเองแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นการแจ้งความเนี่ยขมวดปิดท้ายจะสำคัญที่สุดว่าต้องแจ้งความเพื่อให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีอยากให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษนะครับซึ่งสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยไม่ให้คดีขาดอายุความหรือถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ทางกฎหมายเนี่ยควรจะต้องลงบันทึกประจำวันไว้ในบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีไม่ใช่บันทึกประจำวันรับแจ้งไว้เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างทั้งสองอย่างขึ้นให้ดูและอธิบายให้ฟังนะครับตามประมวลระเบียบเกี่ยวกับคดีฉบับที่เก้าข้อที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าถ้าคุณไปแจ้งความแล้วคำแจ้งความนั้นนะถือว่าเป็นคำร้องทุกข์กล่าวโทษตามกฎหมายก็ต้องลงไว้ในบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีเพื่อดำเนินการสอบสวนต่อไปแต่ถ้าเกิดตำรวจเห็นว่าสิ่งที่คุณแจ้งเนี่ยนะครับมันเป็นการแจ้งไว้เป็นหลักฐานไม่ถึงขั้นเป็นคำร้องทุกข์เขาก็จะลงบันทึกประจำวันไว้รับแจ้งไว้เป็นหลักฐานเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดคุณจะแจ้งความให้เป็นแจ้งความดำเนินคดีคุณก็ควรแจ้งในบันทึกประจำวันเกี่ยวกับคดีนะครับตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจเกี่ยวกับการแจ้งความร้องทุกข์ถือว่าไม่เป็นคำร้องทุกข์ให้มีเจตนาได้รับโทษตามกฎหมายเช่นฎีกาที่ สองสองศูนย์หกทับสองห้าสองสองเนี่ยบอกว่าถูกข่มขืนกระทำชำเราแต่บอกว่าเดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อนถ้ามันยังกลับมาอีกรอบค่อยมาเอาความฎีกาที่ สามเก้าหนึ่งทับสองห้าสองเจ็ดเนี่ยแจ้งความแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะไปเจรจาจะไปคุยเรื่องเงินกับจำเลยอีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันหรือแจ้งความมาตรา หกหกสี่สี่ทับสองห้าสี่เก้า แจ้งความบอกว่าไว้เป็นหลักฐานเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณาหรือฎีกาอีกหลายฎีกาเลยเนี่ยที่วินิจฉัยในทำนองเดียวกันอย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าแจ้งความไว้เพื่อให้คดีไม่ขาดอายุความเพื่อที่จะเป็นหลักฐานฟ้องเอง แบบนี้ถือว่าคดีขาดอายุความหมดไม่ถือว่าเป็นคำร้องทุกข์ตามกฎหมายนะครับต่อมาข้อที่ห้าคือการแจ้งความร้องทุกข์ต้องทำภายในกำหนดสามเดือนนับจากวันที่รู้เรื่องแล้วก็รู้ตัวผู้กระทำความผิดอันนี้ก็เป็นไปตามหลักประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบหกนะครับว่าความผิดต่อส่วนตัวเนี่ยการแจ้งความร้องทุกข์ต้องแจ้งความภายในสามเดือนนับจากวันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิดแล้วแบบไหนถือว่ารู้เรื่องรู้ตัวก็คือวันที่คุณมั่นใจหรือคุณที่แน่ใจว่าคุณถูกหลอกลวงคุณถูกเขากระทำความผิดตกเป็นผู้เสียหายแล้วแน่ๆเช่นในคดีความผิดฐานฉ้อโกงเนี่ยคือวันที่คุณรู้ว่าเขาไม่ได้เอาเงินหรือทรัพย์สินเราไปทำตามที่เขากล่าวอ้างวันที่ยักยอกคือวันที่รู้ว่าทรัพย์สินหายแล้วรู้ว่าใครเอาไปหรือคดีหมิ่นประมาทคือวันที่เห็นโพสต์อันนี้คือหลักในการที่ถือว่ารู้เรื่องแล้วก็รู้ตัวใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องอายุความเนี่ยผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอายุความไปแล้วไปดูกันได้สรุปสั้นๆแล้วในการแจ้งความร้องทุกข์นะครับมีข้อห้าข้อห้าประการที่เราจะต้องดูคือหนึ่งผู้ร้องทุกข์เนี่ยเป็นการร้องทุกข์โดยผู้มีอำนาจหรือเปล่าสองคือแจ้งความร้องทุกข์ไปยังพนักงานสอบสวนที่มีอำนาจสอบสวนหรือเปล่าอย่างที่สามคือทำถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนดมีเนื้อหาครบถ้วนไหมอย่างที่สี่คือเนื้อหาครบถ้วนแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วมีเจตนาให้ผู้กระทำความผิดได้รับโทษหรือเปล่าและอย่างที่ห้าแจ้งภายในกำหนดสามเดือนนับจากวันที่รู้เรื่องรู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือเปล่าอันนี้คือหลักในการแจ้งความร้องทุกข์ที่ในความผิดต่อส่วนตัวถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากและก็เป็นประเด็นที่ใช้ในการต่อสู้คดีกันบ่อยนะครับในเรื่องอายุความดังนั้นแล้วหากเราเป็นผู้เสียหายหรือฝ่ายโจทก์ก็ต้องศึกษาทำความเข้าใจไว้ก่อนที่เราจะไปแจ้งความแล้วก็สามารถนำสืบปิดรูปคดีได้หากเราเป็นฝ่ายจำเลยเราก็ต้องศึกษาว่าฝ่ายโจทก์มีอะไรที่พลาดคลาดเคลื่อนไหมเราสามารถหยิบยกออกมาต่อสู้คดีได้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับจริงๆใครที่ดูแล้วคลิปนี้แล้วสนใจเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งคือในเรื่องของการแจ้งความดำเนินคดีจะต้องมีทนายความหรือไม่คุณจะเห็นภาพรวมว่าการมีทนายความเนี่ยมันจะทำให้เกิดประโยชน์ในการแจ้งความยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการสอบสวนการดำเนินคดีอาญาแบบเนี้ยผมได้ทำ playlist ไว้มีคลิปเยอะมากเกี่ยวกับการสอบสวนการต่อสู้คดีอาญานะครับจะเป็นประโยชน์กับคุณแน่ๆเลยถ้าเกิดคุณสนใจคลิปนี้ไปดูคลิปที่ผมบอกรับรองได้ว่าคุณจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมก็ยังขออนุญาตจบคลิปเพียงนี้ก่อนสวัสดีครับ